เขาก็บังเอิญได้เจอกับคุณรถไฟที่หันมาทักทายเขา นี่เพลงเพราะจังเลย เสียงนั้นมาจากไหนหรอ
สวัสดีครับทุกคน
อ๋อ มาจากเสียงในตัวของฉันเองชอบฟัง
เราไม่ได้ไลฟ์กันกี่วันแล้วอุ๊ย
เพราะมันช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่เบื่อด้วย
<laughs>
โทบี้วิ่งได้สักพักก็เจอกับคุณรถพยาบาล
ตบมือแปะแปะไง
รถของพี่ธีมีเพลงไหมลูก
ตบมือแปะแปะ
มีเพลงไหม
ตบมือแปะแปะ
น่ารักจังเลยอะ
รถของพี่ธี
ตบมือ
ลูก
มีเพลงอะไรไหนลองให้มีฟังสิ
แปะแปะ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
พิมว่าคนนี้หน้าคล้ายบีมตอนเด็ก แม่เห็นตอนรูปที่บีมคานมาใส่ชุดสีเหลือง หน้าเหมือนมากเลยนะคนนี้
อ่ะตบมือแปะแปะ
คนเนี้ยเขานะเวลาเขาอารมณ์ดีนะเขาจะยิ้มแล้วเขาจะเงยหน้ายิ้มอย่างเงี้ย
ตบมือแปะแปะ อ่ะตบมือแปะแปะไงคะ
อัญญาตบมือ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 ค่ะตบมือแปะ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 ตบมือแปะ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 อัญญาคะ
น้องพีขอพ่อกินได้ไหม
ก็ไม่อยากกินไง
อ่ะแบบนี้ถึงหน่อยดิ
โทวิ่ง โทวิ่งว่ะโทบี้วิ่งได้มาสักพักก็เจอกับคุณรถพยาบาล
โทรวิ่งแล้ว
พอจะกินแล้ว
นี่ดึกมากแล้วนะนายมาทำอะไรแถวนี้
ตบมือแปะ
คุณรถพยาบาลถาม
เราไม่ได้กินแล้วอ่ะ
ฉันไม่เปลี่ยนยางมาตอนนี้กำลังจะกลับบ้านโทบี้บอกสาเหตุแต่แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดขึ้นเอ๊ะมันติดไปแล้วแหละ
เนี่ยเราติดกันทั้งครอบครัวเนี่ย เพราะหนูมาขอพ่อกิน
ดูนู้นสิอัญญา
นายต้องรีบอยู่แน่ๆเลยงั้นเราค่อยคุยกันวันหลังนะโทบี้รู้ว่าคุณรถพยาบาลอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่จึงหลีกทางให้ใน
อัญญา กินไหมลูก
เราไม่ได้กินอ่ะวางไว้ว่าพ่อวางไว้
ที่สุดโทบี้ก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยและพร้อมให้บริการเจ้านายของเขาต่อไป
วางไว้
นี่คือคุณแฮร์รี่คุณรถพยาบาลแสนดี รถพยาบาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะลูก
อะไร
แอมเลยนะ รถพยาบาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรน้องพี
แอมอะไร
Ambulance.
Yes
อุ๊ขอบคุณคุณซานาวนะครับส่งดาวมา50 ดวง
แฮร์รี่คุณรถพยาบาลที่แสนใจดี
มีคุณ
และชอบช่วยเหลือผู้อื่นตอนนี้เขากำลังมุ่ง
อุไลเตส่งมา 100 ดวง
หน้าไปยัง
ตบมือแปะแปะไง
จุดหมายที่ทำภารกิจอย่างเร่ง
วันนี้
ตบมือ
ด่วน
พ่ออาจจะพูดน้อยนะ
แปะแปะ
วีวอวีวอแฮร์รี่ไซเรนขอทาง
เพราะพ่อเจ็บคอ
เพราะด้านหน้ามีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งวิ่งขวางอยู่เดี๋ยวฉันหลีกทางให้ข้างหน้ามีอุบัติเหตุเหรอคุณมอเตอร์ไซค์ถาม
โอ้โหสั่นสั่นสั่น
ฮะ
ใช่แล้วมีผู้บาดเจ็บ
อะไร
กัดกัดโอ้
ด้วยคุณรถตำรวจขอให้ฉันไปช่วย
คันคันเหงือก
ฉันเลยต้องรีบไปที่นั่นแฮร์รี่อธิบาย
คันเหงื่อ คันเขาขึ้นแล้ว ขึ้นยังคนนี้ขึ้นยัง
ก็
ไม่กี่นาทีแฮร์รี่ก็มาถึงที่หมายโดยมีคุณตำรวจรออยู่ที่เกิดเหตุ
ยัง แต่คงคันอะ
โอ
แล้วแฮร์รี่เศร้าใจมากเมื่อเห็นภาพของผู้บาดเจ็บร้องโอดโอยอยู่เฮ้ยน่าสงสารจัง
้คุณสิริพร ส่งดาวมา 100 ดวงขึ้นเป็นนิวด้วยเพิ่งเคยส่งครั้งแรกใช่ไหมครับ
โล่งอกไปทีที่นายมาทันเวลาช่วยหน่อยนะแฮร์รี่
ว่าไงแม่
ภาษีโรงเรือน
คุณรถตำรวจ
ฮะ
ไอ้ภาษี
ดีใจเมื่อเห็นแฮร์รี่ปล่อยเป็นหน้าที่ผมเอง
16,000
โอเคแม่นี่เราไลฟ์อยู่
แฮร์รี่รับปาก
โอเคไม่บอกให้รู้
แฮร์รี่รับปาก
คุยเรื่องภาษี16,000 สลบเลย
จากนั้นเขาก็ไม่รอช้ารีบพาผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลทันทีโดยมีคุณตำรวจช่วยนำทาง
ประโยชน์
ส่วนรถคันอื่นๆก็ช่วยหลีกทางให้
ปัญญาค่ นะไอวา
ไอวาหลับ
ล่ะ ตุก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 
หลังจากแฮร์รี่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วทำไมนิทานเรื่องนี้มันยาวจังเลย หลังจากแฮร์รี่ช่วยผู้บาดเจ็บแล้วเขาก็มุ่งหน้าไปทำภารกิจต่อ
มนุษย์เป็นไปยืนตรงนี้ดิไปยืนหลังพี่ทีสิ
ระหว่างทางแฮร์รี่ก็เจอกับคุณรถจี๊ปที่วิ่งสวนมา
พาไปพาไออัญญาไปอยู่หลัง
นายจะไปไหนหรอดูท่าทางรีบร้อนจังคุณรถจี๊ปถามฉันกำลังไปรับคุณยายคนนึงไปส่งโรงพยาบาลนะเธอไม่สบายแฮร์รี่ตอบทันทีนายใจดีจริงๆ
เขาจะได้อ่านด้วย
อุ้มดีๆเดี๋ยวก็
คุณรถจี๊ปชื่นชมในความเอื้อเฟื้อของแฮร์รี่
ลวกไอ้พี่นุชจะ หลังหัก
จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง
ไหวไหมเนี่ยนิ้วเนี่ยมือ เอามานี่มา
เมื่อแฮร์รี่ไปถึงบ้านคุณยายเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันพยุงเธอ
แล้ว
ทำ
ขึ้นรถ
มือเคล็ดละป
อะไร
บนรถแฮร์รี่ที่นั่นแฮร์รี่ก็ยังได้เจอกับคุณรถตู้ที่จอดอยู่ข้างบ้าน
นุตัว
ทุกคนครับ
นายจิตใจดีมากคุณรถตู้พูดชมเชยในความมี
ทุกคนได้ดูคลิปใหม่ของ Beam Oil Channel หรือยังครับ
น้ำใจของเขาขอบคุณมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วแฮร์รี่รับคำชมจากนั้นเขาก็พาคุณยายไปส่ง
อย่าลืมไปดูนะครับตลกมากเลยครับคลิปนี้ <laughs> ดูอัญญายิ้ม
โรงพยาบาลทันที
เออเจ็บ
อัญญาอัญญาอัญญาดึงผมพี่เหรอลูก
อัญญาเขาชอบเขาเอาฟัง
อ๋ออัญญาชอบดูใช่ไหมมามีเล่าให้ฟังขณะที่แฮร์รี่วิ่งไปตามถนนเขาได้เจอกับคุณเฮลิคอปเตอร์ที่บินวนสำรวจสภาพจราจรนายจะรีบไปไหนหรอคุณเฮลิคอปเตอร์ตะโกนถามพอดีมีผู้ป่วยฉุกเฉินนะฉันต้องรีบพาเธอไปส่งให้ถึงมือหมอโดยด่วน
พิธีตัดผมใหม่หล่อมากเลยมีคนชม
พอได้ยินแบบนั้นคุณเฮลิคอปเตอร์ก็ชื่นชมและให้กำลังใจเขา
ขอบคุณนะคะ
นายมีความรับผิดชอบในหน้าที่ดีมากเลย
โอ้มีคนบอกคุณจอย
ยังไงฉันก็เอาใจช่วยนะ
ก็จะปะเรามี
จากนั้นคุณเฮลิคอปเตอร์ก็บินจากไป
หนูเนี่ยนะ ดู มามีดูปากน้องพี
น้องพี่เขาตั้งใจ
เขาทำไง
น้องพี่เขาตั้งใจให้มันเลอะเราจะได้ทักเขาไง
มันไม่ใช่จริงเลยเฉยๆ
ทำแบบนั้นทำไมอะลูก
มันไม่ใช่เราไม่รู้ว่า
ไหนหนูดู ambulance ดิ ดูรถ ambulance นี่ไงให้ ambulance
พอแฮร์รี่ไปถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็เข็นเตียงมารับคุณยายเข้าไปรักษาทันทีและในตอนนั้นเองคุณรถบัสก็วิ่งไปผ่านหน้าโรงพยาบาลวันนี้วันอะไร
พ่อไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่าอ่ะหนูนั่ง ดี วันนี้วันศุกร์ มันถึงมีคลิปใหม่ไง
คุณใช่คุณรถบัสก็วิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำและแวะจอดทักทายนายเป็นฮีโร่อีกแล้วนะดีจังเลยที่นายได้ช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้
คุณสิริพรส่งดาวมาให้เรา 100 ดวงขอบคุณนะครับ
ทำไมสั่นเลยอะลูก
คุณชมพู หรือชมพู่
พอแยกจากคุณรถบัสแล้ววิ่งออกมาจากโรงพยาบาลแล้วแฮร์รี่ก็ออกตระเวนรอบเมืองแต่ระหว่างที่วิ่งไปตามถนนอยู่นั้นแฮร์รี่ก็รู้สึกว่าตัวเองโอนเอ็นไปมาแฮร์รี่จึงค่อยๆจอดรถแย่แล้วยางแบนทำยังไงดีแฮร์รี่เริ่มกังวล
ส่งมา 50 ดวงคุณจัก ส่งมา 200 ดวงบอกครอบครัวแห่งความสุขของฉัน น้องพีเช็ดปากไหมลูกเดี๋ยวพ่ อเช็ดให้
แฮร์รี่จอดรถแล้วรออีกรอแล้วรออีกก็ไม่เห็นมีรถผ่านมาสักคันแฮร์รี่ดูหมดหวัง เฮ้อทำไมโชคร้ายแบบนี้นะเขาตัดพ้อกับตัวเอง
คุณหนึ่งจางส่งมา50ดวง
บึ้นรื่นเสียงคุณรถเครนคันหนึ่งวิ่งเข้ามาใกล้ๆช่วยด้วยแฮร์รี่ร้องขอความช่วยเหลือคุณรถเครนจึงขับตรงมาข้างๆแฮร์รี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้
What's that? อะไรอ่ะ
คุณรถเครนปลอบใจหลังจากเห็นสภาพล้อของแฮร์รี่
เปิดนี่คือพ่อเปิดมาอยากกินเองนะ
แล้วคุณรถเครนก็อาสาช่วยเปลี่ยนยางอะไหล่ให้กับแฮร์รี่ขอบคุณนะนายใจดีมากๆเลยถ้าไม่ได้นายช่วยไว้ฉันคงแย่แน่แฮร์รี่ขอบคุณไม่เป็นไรฉันเต็มใจนายจะได้ไปทันเวลาถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินคุณรถเครนรับคำขอบคุณจากพวกนั้น
โดนลูกแย่งไป โอเคนะ
จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไป